29ครับข้อนี้ให้สไลด์มานะครับแต่ไม่ได้ให้เป็นรูปนะเป็นการอธิบายออกมาอย่างนี้เฉยๆนะครับแล้วเราต้องบอกได้ครับว่าแต่ละสไลด์เนี่ยมันคือส่วนที่เป็นรากหรือว่าลำต้นครับแล้วเป็นรากหรือลำต้นเนี่ยของพืชใบเลี้ยงคู่หรือว่าใบเลี้ยงเดี่ยวนะมองไปเราต้องดูออกนะครับว่าให้สไลด์มาเนี่ยอันนี้คือรากหรือลำต้นต้องบอกได้ด้วยครับว่าเป็นรากลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยวครับเราต้องจำทั้งหมด4รูปนะครับมาดูครับในส่วนของรากก่อนครับส่วนของรากครับก็แบ่งให้ดูครับในส่วนของไดคอตหรือว่าใบเลี้ยงคู่โมโนคอตก็ใบเลี้ยงเดี่ยวนะ ไดคอตก็สังเกตง่ายๆครับลองดูที่ตรงกลางก่อนเลยครับตรงกลางเนี่ยครับจะเห็นว่ามันมีแฉกครับนะแฉกตรงนี้นะครับไอ้แฉกตรงนี้เนี่ยคือแฉกของท่อลำเลียงไซเลมครับท่อลำเลียงน้ำนะตรงนี้ครับคือส่วนไซเลม สังเกตง่ายๆนะครับรากของพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะมีแฉกตรงกลางครับซึ่งเป็นแฉกนะครับของท่อลำเลียงน้ำไซเลมครับส่วนโฟเอมเนี่ยจะอยู่ข้างๆครับ ส่วนนี้นะครับคือส่วนของโฟเอมนะโฟเอมนะครับมักจะไม่ออกสีแดงครับเพราะว่าโฟเอมส่วนใหญ่แล้วเป็นเซลล์ที่มีชีวิตอยู่ครับแต่ว่าไซเลมเนี่ยครับเซลล์ส่วนใหญ่เป็นเซลล์ที่ตายแล้วเวลาย้อมเนี่ยครับด้วยสีซาวานินเนี่ยก็เลยสามารถเห็นเป็นสีแดงได้นะโอเคนะครับไดคอตครับหลักการมองภาพง่ายๆคือเห็นตรงกลางเป็นแฉกอย่างนี้ครับแสดงว่าเป็นรากของพืชใบเลี้ยงคู่นะ ต่อมาครับโมโนคอตโมโนคอตเนี่ยครับจะเห็นว่าท่อลำเลียงของมันเนี่ยมีการเรียงตัวเป็นรัศมีครับอันนี้คือส่วนของท่อลำเลียงนะครับในส่วนของท่อลำเลียงนะครับส่วนที่เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ยครับเป็นวงๆตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนของไซเลมครับโอเคไหมเป็นส่วนของไซเลมนะครับโฟเอมอาจจะดูยากนิดนึงครับแต่โฟเอมเนี่ยมันจะอยู่ครับแทรกระหว่างไซเลมอยู่ครับโอเคนะครับง่ายๆครับโมโนคอตเนี่ยเวลามองภาพต้องมองออกครับว่าถ้ามันเรียงตัวเป็นรัศมีลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของรากโมโนคอตครับไซเลมเนี่ยมีการเรียงตัวเป็นรัศมีนะแต่ถ้าไดคอตไซเลมจะเป็นแฉกอยู่ตรงกลางครับ โอเคนะครับอันนี้สอนการดูภาพคร่าวๆนะครับเอาแบบที่เห็นภาพแล้วเนี่ยสามารถบอกได้เลยครับว่าเป็นรากพืชอะไรนะ ต่อมามาดูในส่วนของลำต้นครับ ลำต้นก็ต้องจำครับทั้งของใบเลี้ยงคู่แล้วก็ใบเลี้ยงเดี่ยวครับของใบเลี้ยงคู่เนี่ยครับจะเห็นว่าเป็นรัศมีเหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับท่อลำเลียงเป็นรัศมีเหมือนกันนะ เรามาดูครับว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงครับ อันนี้ครับหยิบออกมาส่วนหนึ่งเห็นไหม รัศมีตรงส่วนนี้ครับเราจะเห็นว่ามันมีทั้งโฟเอมกับไซเลมครับด้านนอกนะครับตรงนี้เนี่ยส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของโฟเอมครับโฟเอมอยู่ด้านนอกสุดนะครับแล้วด้านในครับสีแดงด้านในตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนของไซเลมครับตรงกลางระหว่างโฟเอมกับไซเลมก็คือเนื้อเยื่อที่เรียกว่าแคมเบียมครับแคมเบียมเป็นเนื้อเจริญนะครับที่สามารถเจริญเป็นโฟเอมก็ได้เป็นไซเลมก็ได้ครับเห็นไหมแคมเบียมนะครับอาจจะเจริญเป็น secondary phloem หรือว่า secondary xylem ก็ได้ครับอันนี้คือลักษณะที่โดดเด่นนะครับของพืชใบเลี้ยงคู่นะใบเลี้ยงคู่จะมีชั้นแคมเบียมอยู่นะครับเห็นไหมใบเลี้ยงคู่จะมีชั้นแคมเบียมนะส่วนใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีชั้นแคมเบียมครับ โอเคนะครับดังนั้นจำไว้ครับถ้าเห็นลักษณะเนี่ยของท่อลำเลียงเรียงตัวเป็นรัศมีครับแล้วมีชั้นแคมเบียมอย่างนี้นะครับแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างโฟเอมกับไซเลมเนี่ยอันนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นลักษณะของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะ ทีนี้ใบเลี้ยงเดี่ยวครับใบเลี้ยงเดี่ยวก็สังเกตง่ายๆครับจะเห็นว่า มีส่วนที่เหมือนกับหน้าคนเนี่ยครับนะส่วนที่เหมือนกับหน้าคนตรงนี้นะครับกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปอย่างไม่เป็นระเบียบครับไอ้ส่วนที่เหมือนกับหน้าคนเนี่ยมันคือส่วนของท่อลำเลียงนะครับท่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับในส่วนของลำต้นเนี่ยมันไม่มีการเรียงตัวเป็นระเบียบครับมันจะกระจัดกระจายอย่างนี้นะ เราลองมาดูครับในส่วนของท่อลำเลียงมันเป็นยังไงครับ ส่วนนี้นะครับคือส่วนของมัดท่อลำเลียงนะจะเหมือนกับหน้าคนเห็นไหมส่วนที่เป็นเหมือนกับตานะครับเป็นส่วนของไซเลมครับตรงนี้นะครับเป็นส่วนไซเลม ส่วนหน้าผากตรงนี้เป็นส่วนของโฟลเอมครับ โอเคนะครับและที่เหมือนกับปากนะครับเป็นส่วน air space เฉยๆนะตรงนี้นะครับด้านล่างที่เหมือนกับปากเนี่ยคือ air space ส่วนที่เหมือนกับตาเนี่ยคือไซเลมหน้าผากก็คือโฟลเอมครับ โอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะจะเห็นว่าแต่ละรูปเนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับดังนั้นพยายามจำรูปให้ได้ครับแค่4รูปตรงนี้จำไม่ยากมากนะและแต่ละรูปเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ของมันครับ เราก็ลองมาดูครับสไลด์ที่1บรรยายว่าไงครับ สไลด์ที่1บรรยายว่าใจกลางมีพิษเรามาดูนะครับในส่วนของพืชที่เป็นใบเลี้ยงคู่ครับที่ลำต้นเนี่ยมันจะเห็นว่าตรงกลางครับมีเนื้อเยื่อถาวรนะครับอัดกันอยู่แน่นนะตรงส่วนนี้เราเรียกว่าพิษนะครับเรียกว่าพิษนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับสไลด์ที่1เนี่ยยังบอกด้วยครับว่าพบไซเลมทุติยภูมิพบการเชื่อมของ vascular cambium เรียงเป็นวงครับ vascular cambium เรียงเป็นวงอันนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นลักษณะครับของพืชใบเลี้ยงคู่นะครับมีแคมเบียมอยู่นะเรียงตัวเป็นวงแบบนี้ครับคือลักษณะของใบเลี้ยงคู่ชัดเจนนะถ้าพอเห็นครับว่าลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยคืออะไรบ้างเวลาอ่านคำบรรยายตรงนี้ครับก็สามารถพิจารณาไม่ยากเลยครับว่าน่าจะเป็นสไลด์ของอะไรนะ ตรงนี้ครับก็คือลำต้นของไดคอตหรือว่าลำต้นของใบเลี้ยงคู่ครับ ลำต้นนะครับของไดคอตนะ ต่อมาครับสไลด์2บอกว่าพบ vascular bundle กระจายไปทั่วขอบเขตของ pith และ cortex ไม่ชัดเจน หลักๆครับถ้าเป็น vascular bundle เนี่ยกระจายไปทั่วก็มักจะเป็นส่วนของอะไรครับส่วนของลำต้นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับอันนี้นะเป็นตัวที่ vascular bundle เนี่ยอยู่กันอย่างกระจัดกระจายครับหน้าคนตรงนี้เห็นไหมอยู่กันอย่างกระจัดกระจายเป็นลักษณะเด่นครับของตัวที่เป็นลำต้นนะครับของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ สไลด์2ก็ชัดเจนนะครับเป็นลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะ ลำต้นโมโนคอตครับ ต่อมามาดูสไลด์3ครับสไลด์3บอกว่าพบชั้นคอร์เทกซ์กว้างมากในชั้น stele พบกลุ่มเซลล์ไซเลมเรียงตัวเป็นแฉกไซเลมเรียงตัวเป็นแฉกชัดเจนครับมันคือส่วนของรากนะครับใบเลี้ยงคู่ครับไซเลมเรียงเป็นแฉกใช่ไหมเวลาเห็น keyword ของมันนะครับก็สามารถพิจารณาไม่ยากแล้วครับว่าน่าจะเป็นส่วนไหนนะอย่างที่บอกครับว่ารูปเนี่ยค่อนข้างมีเอกลักษณ์แตกต่างกันชัดเจนครับดูให้ออกครับว่าลักษณะเด่นของแต่ละรูปมันเป็นยังไงครับ อันนี้นะครับก็เป็นรากของไดคอตครับ เราก็มาดูครับว่าสไลด์1 2 3เนี่ยน่าจะเป็นโครงสร้างของพืชชนิดใดครับ choice แรกบอกว่าสไลด์ที่1นะครับคือลำต้นของข้าวลำต้นของข้าวคืออะไรครับข้าวเป็นโมโนคอตนะครับเขียนมาข้าวเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะข้าวข้าวโพดอ้อยไผ่พวกนี้นะครับเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับแต่เราดูแล้วครับว่าสไลด์1คืออะไรครับสไลด์1คือลำต้นไดคอตดังนั้นตรงนี้ก็ผิดเลยนะครับ ผิดนะ ต่อมาข้อ2ครับลำต้นของมะม่วงมะม่วงเป็นใบเลี้ยงคู่ครับอันนี้ใช้ได้ครับ แล้วก็สไลด์2คือลำต้นของข้าวโพดก็ถูกต้องครับสไลด์2เราคิดว่าเป็นลำต้นของโมโนคอตใช่ไหมข้าวโพดนะครับก็เป็นโมโนคอตครับจำไว้นะข้าวข้าวโพดอ้อยไผ่พวกนี้คือโมโนคอตนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็สไลด์3บอกว่าเป็นรากของถั่วเขียวครับสไลด์3เราบอกว่าเป็นรากไดคอตครับอันนี้ก็ถูกต้องครับรากถั่วเขียวถั่วเขียวก็เป็นไดคอตนะครับเป็นใบเลี้ยงคู่นะข้อ2ถือว่าเป็นไปได้ครับ โอเคไหมส่วน3 4 5เนี่ยตัดไปได้เลยครับเพราะว่าสไลด์ที่1มันคือส่วนของลำต้นนะครับไม่ใช่รากนะอันนี้ก็ผิดหมดครับ โอเคนะครับจะเห็นว่าข้อนี้ก็ถามในพื้นฐานทั่วไปนะครับหยิบเอกลักษณ์ของแต่ละสไลด์มาครับแล้วก็ให้เราพิจารณาครับว่ามันน่าจะเป็นลำต้นหรือว่ารากพืชอะไรนะครับอาจจะต้องมีการจำนิดนึงนะครับว่าพืชอะไรเป็นใบเลี้ยงคู่อะไรเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะถ้าเกิดว่าคร่าวๆนะครับเอาตามหลักๆที่ข้อสอบหยิบมาถามบ่อยเนี่ยให้จำไว้ครับว่าโมโนคอตเนี่ยหลักๆที่เอามาถามนะครับจะมีหญ้าข้าวข้าวโพดอ้อยไผ่ครับอันนี้คือโมโนคอตนะครับที่ข้อสอบมักจะยกเอามาออกสอบครับเห็นไหมจำหลักๆนะครับว่าโมโนคอตมีอะไรบ้างและที่เหลือเนี่ยให้ตีครับว่าน่าจะเป็นไดคอตนะอันนี้ใช้สำหรับกรณีที่เราจำได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยอยากให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูครับว่าไดคอตมีอะไรบ้างโมโนคอตมีอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยๆครับที่อยากให้จำได้เนี่ยก็คือลองไปดูนะครับในหนังสือแบบเรียนของกระทรวงนะว่าในกระทรวงเนี่ยเขายกตัวอย่างอะไรบ้างเขาว่าเป็นโมโนคอตอะไรบ้างเป็นไดคอตนะครับจำตามที่แบบเรียนเนี่ยให้จำเอาไว้เป็นพื้นฐานก่อนนะโอเคนะครับอันนี้ก็ลองกลับไปทบทวนกันดูครับ